สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะต่ายจะชวนทุกคนมาปรับสภาพดินนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะต่ายก็มีตัวช่วยนะคะ ที่จะช่วยให้กับทุกคนได้ปรับสภาพดินเก่า ดินแข็งนะคะ หรือดินที่เสื่อมสภาพ ดินที่ค้างอยู่ในกระถางเป็นเวลานานๆนะคะ ให้นำกลับมาใช้งานได้รวดเร็วขึ้นค่ะ ซึ่งตัวช่วยที่ต่ายบอกนะคะ นั่นก็คือ Din Dee ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะไม่ใช่ปุ๋ยเคมี ไม่ใช่ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ไม่ใช่ปุ๋ยนะคะ แต่ว่าเป็นสารปรับปรุงดินนะคะ จะช่วยแก้ไขดินที่เสื่อมสภาพ ให้กลับมาใช้งานได้รวดเร็วขึ้น แบบที่เราไม่ต้องหมักเลยนะคะ ไม่ใช้เวลานานนะ ซึ่งวิธีการใช้ก็ง่ายมากๆเลยนะคะนี่ค่ะสำหรับใครที่ปลูกพืชปลูกผักอยู่แล้วนะคะ แต่เชื่อว่าหลายๆคนนะ น่าจะมีดินเก่านะคะ ที่ค้างๆอยู่ในกระถางแบบนี้นะ ซึ่งเป็นดินที่เสื่อมสภาพแล้วนะคะ เนี่ยแข็งๆนะคะ เนี่ยข้างในนี่แข็งมากเลยนะ เนี่ยค่ะ ทั้งในกระถางนะคะ ทั้งดินที่อยู่ในล้อยางนี่ก็เป็นดินเก่าเหมือนกันนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวต่ายก็จะชวนทุกคนนะคะ มาปรับปรุงสภาพดินโดยการใช้ตัวช่วยค่ะ ซึ่งใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ ค่ะ และสำหรับวิธีการใช้นะคะ ต่ายก็จะใช้เจ้าสาร Din Dee นี้นะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยซีซีนะคะ สำหรับการใช้ครั้งแรกนะคะ ผสมกับน้ำประมาณ สามสิบ ลิตรค่ะ อ่า เขย่าก่อนใช้ทุกครั้งนะคะ แล้วก็ตัวฝาครอบเนี่ยนะคะ เขาก็จะเป็นลักษณะของถ้วยตวงให้อยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ มีรอยขีดขีดบอกจำนวนซีซีอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งสะดวกต่อการใช้งานมากๆเลยค่ะ ก่อนใช้เขย่าทุกครั้งแล้วก็เทลงไปเลยนะ อันนี้เป็นน้ำสระนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าจะเหลืองๆสักนิดนึงนะคะ เป็นน้ำสระค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งร้อยซีซีค่ะ เทลงไปเลยนะ อ่า เขย่านะคะ ให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวขอปิดฝาก่อน คนให้เข้ากันได้เลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวต่ายก็จะตักตัวนี้นะคะ ไปราดรดที่ดินแข็งๆ ดินเก่าๆของเราเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ตักไปเลยค่ะ อ่า ทุกคนนะคะจะเห็นว่ามีฟองเกิดขึ้นนะคะ ฟองตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสารอาหารสำหรับจุลินทรีย์ค่ะ จะช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ในดินนะคะ ให้มีมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าดินเรามีจุลินทรีย์เป็นดินที่ดีแล้วเนี่ยนะคะ ปลูกอะไรก็ขึ้น ปลูกอะไรก็งามค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าดินเราดีเนี่ย ก็จะช่วยให้ระบบรากเนี่ย มีการชอนไชที่ดีตามมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปราดรดกันค่ะทุกคน ค่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะ ต่ายก็จะมาสาธิตวิธีการใช้ให้ดูนะคะ ดินเก่านะคะ ที่อยู่ในกระถาง เดี๋ยวต่ายจะเทลงในนี้เลยนะ นี่ค่ะ เพื่อนๆจะได้เห็นกันเลยนะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นดินเก่านะคะ แข็งอยู่ในกระถางแบบนี้ อ่าเราก็จะมาฟื้นฟูมาปรับสภาพดินนะคะ โดยการใช้เจ้า Din Dee ตัวนี้ค่ะ เอาเจ้าน้ำนะคะ ผสม Din Dee ตัวนี้ราดรดลงไปได้เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ อ่า แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ส่วนอีกล้อยางหนึ่งนะคะ เดี๋ยวต่ายก็จะเทดินเก่าที่อยู่ในกระถางตรงนี้ลงไปในล้อยางเก่าใบนี้นะคะ นี่ อ่ะ จะได้เห็นกันเลยนะคะว่า การเทน้ำเปล่าลงไปกับเทเจ้าน้ำผสมกับ Din Dee เนี่ย ตัวไหนนะคะจะ ซึมได้เร็วกว่ากันค่ะ แล้วก็นำน้ำเปล่าราดรดลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็เปรียบเทียบกันเลยนะคะ สองล้อยางนี้นะ ล้อยางฝั่งนี้ค่ะ เป็นการราดรดน้ำเปล่าผสมกับ Din Dee ค่ะ ส่วนล้อยางฝั่งนี้เป็นการราดรดน้ำเปล่าเพียงอย่างเดียวนะคะ ค่ะ เรามาดูที่ล้อยางอันแรกก่อนเลยนะคะ สำหรับล้อยางอันนี้นะคะ ที่ต่ายได้เทน้ำเปล่าผสมกับ Din Dee ลงไปนะคะ ก็หลังจากเทไปได้ประมาณเพียง หนึ่งถึงสอง นาทีเท่านั้นเองค่ะ แป๊บเดียวเองนะคะ ที่ต่ายทิ้งไว้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ดินแข็งๆนะคะ ก็จะบี้ได้ง่ายขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ร่วนมากๆเลยค่ะ แล้วน้ำก็แทรกซึมไปทั่วทุกอนูของดินเลยนะคะ เนี่ยค่ะ คือประโยชน์ของสารปรับปรุงดินตัวนี้นะคะ จะทำให้น้ำเนี่ยแทรกซึมไปตามดินแข็งๆ ไปตามดินที่เอ่อเป็นจับตัวเป็นก้อนได้อย่างง่ายมากๆเลยนะคะ ทำให้เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนสภาพจากดินแข็งดินเสื่อมสภาพ ให้กลายมาเป็นดินที่ร่วนซุยอีกครั้งหนึ่งได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะ Din Dee ก็ทำให้เรามีชัยไปมากกว่าครึ่งแล้วค่ะ ปลูกพืชปลูกผักก็งามด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูดินที่เราเทด้วยน้ำเปล่ากันนะคะอ่านี่ก็เป็นในล้อยางหนึ่งนะที่ต่ายนำน้ำเปล่ามาราดรดนะคะ ยังเป็นดินแข็งจับตัวเป็นก้อนเหมือนเดิมนะคะ นี่คือการรดด้วยน้ำเปล่าอย่างเดียวค่ะ แน่นมากเลยค่ะทุกคน นี่คือดินที่ต่ายรดด้วยน้ำเปล่าอย่างเดียวนะคะ อ่า นี่ค่ะ ก็จะเห็นได้เลยถึงความแตกต่างระหว่างดินที่รดด้วยน้ำเปล่าอย่างเดียว กับดินที่เราราดรดด้วยน้ำเปล่าผสมกับ Din Dee นั่นเองนะคะ นี่ค่ะคือคุณสมบัติคือประโยชน์นะคะของเจ้า Din Dee ตัวนี้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจในเจ้า Din Dee ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวต่ายก็จะทิ้งรายละเอียดนะคะ ลงในกล่องข้อความใต้คลิปนี้เลยค่ะอาจะเห็นได้ว่าดินของเรานะคะ ที่ผ่านการใช้ Din Dee ตัวนี้นะคะ สามารถนำไปปลูกพืชปลูกผักได้เลยทันทีค่ะ เติมปุ๋ยคอกลงไป เติมปุ๋ยหมักลงไปนะคะ ก็ทำให้ดินของเรามีประสิทธิภาพแล้วก็สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับใครที่มีดินแข็ง มีดินเก่า มีดินที่เสื่อมโทรมเสื่อมสภาพนะคะ สามารถใช้เจ้า Din Dee นี้ช่วยปรับปรุงสภาพดินได้เลยค่ะ ค่ะ ก็เท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะต่ายก็อยากจะฝากไว้นะคะ ดินดีปลูกอะไรก็งาม ปลูกอะไรก็ขึ้นนะคะ เรามาเปลี่ยนดินแข็งๆ เปลี่ยนดินเก่าๆ ให้สามารถปลูกพืชปลูกผักได้อีกครั้งนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากรอก็แนะนำเป็นตัวนี้ได้เลยค่ะ เจ้า Din Dee สารปรับปรุงดินนั่นเองค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ